สวัสดีครับผมร้าน Smile IT Service นะครับผมช่างเอ็กนะครับวันนี้ก็มา ซ่อมเมนบอร์ดนะครับเป็น โดนน้ำมานะครับ iPad Air สี่ นะครับ อาการคือเปิดไม่ติดเลยครับผมวันนี้ก็หลังจากตรวจเช็คแล้วนะครับจะมีคราบน้ำ แถบแถบบริเวณตรงกลางเมนบอร์ดฝั่งนี้นะครับเป็นชุด ไอ ซี ชาร์จ เสียนะครับผมโดนน้ำนะครับหลังจากเปลี่ยน ไอ ซี ชาร์จแล้วก็ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับมีปัญหาเรื่อง iPad โดนน้ำเปิดไม่ติดก็ไปทางร้านตรวจเช็คซ่อมได้นะครับผม ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับมี สิบ สาขาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศกยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระ ยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวนะครับผมแล้วก็ Mega Bangna แล้วก็มีสาขาเดอะมอลล์บางกะปิครับแล้วก็ไอฟิลบางนาอยู่ประเวศนะครับสำนักงานใหญ่ ก็มีสาขา จันทบุรีครับผมแล้วก็สาขา วัชรพลนะครับก็ไว้ใช้บริการได้เหมือนกันนะครับ ติดใช้งานได้ปกตินะครับผม มีประกันให้อยู่สามเดือนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็มาทางร้าน ติดต่อทางร้านทางใกล้สาขาใกล้บ้านได้นะครับผมมีทั้งหมดสิบสาขาครับ สำหรับวันนี้ผมช่างเองก็ขอฝากเพจ Smile IT Service ไปด้วยนะครับ คอมเมนต์ติดตามหรือว่า สอบถามมาทาง เพจ Smile IT Service ได้นะครับมีแอดมินคอยดูแลอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ผมใช้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ